วันนี้เราไปเจอของในตู้เย็นนะครับ อ่า เอามาแกงส้มกันดีกว่าครับ นี่แกงส้มนะครับ อะไรดีครับ ปลานะครับ เอ่อ กุ้งนะครับ ตอนนี้เรามี เราเก็บในตู้เย็นนะครับ แล้วก็นี่เลยครับ อ่า นี่ครับมี นะครับ กะหล่ำปีแล้วก็ผักกาดขาวนะแล้วก็ผักบุ้งนะครับ แครอทมะเขือเทศในตู้เย็นนะ แล้วก็ผักกาดขาวนะครับ เอาละครับ นี่นะครับเราก็จะ นี่ เราจะ โขลกๆเข้าไปนะครับ โขลกให้ละเอียดแล้วเราก็จะไปใส่ หม้อครับ ตอนนี้เราต้ม น้ำไปแล้วครับ ไปดูหม้อนะครับ นี่ครับเรา เติมน้ำมะ เอ่อ มะขามเปียกไปแล้วนะครับ เราเพิ่งคั้นลงไปนะ แล้วก็ น้ำปลาไปแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอา พริกแกงที่เรากำลังตำอยู่เนี่ยมาใส่ครับ เป็นปลาดอลลี่อะไรสักอย่างนะครับผมซื้อมาจากโลตัสนะครับเขาก็หั่นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ กุ้งก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ ซื้อมาเราก็มาแกะหนวดออกนะครับแล้วจะตัวประมาณนี้ครับเราจะแกงเป็นออกในแนว เอ่อแกงส้มนะจริงๆเราควรจะเป็นพริกแกงใต้นะครับ แต่เราไม่มีนะครับ เรามีพริกแกงส้มเหนือนะ เราก็จะจะจะใส่ปลานี่แหละครับ เพื่อ เพื่อเอ่อน้ำข้นแล้วเดี๋ยวเรา ใส่ ใส่เนื้อปลาไปสักหน่อยนะเพื่อจะมาใส่ เอ่อพริกแกงครับ นี่ครับ เพื่อให้เอ่อน้ำแกงส้ม ข้นนะครับเราก็เอาเนื้อปลามาใส่ที่ พริกแกงด้วยนะครับมันก็จะมีกระชายนะครับแล้วก็หอม แล้วก็เนื้อปลานะครับ อืม เดี๋ยวแกงกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวครับ
ไป คือฝ่ายไปเขียนว่าตั้งแต่แรกในวันนี้มาจากตั้งแต่ตรงไหนเพราะบางคนเขาก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าสินค้าที่กินอ่ะมันมาจากไหน แล้วแบบไหนมันถูกลิขสิทธิ์หรือแบบไหนมันละเมิดอะไรเงี้ย
อันนี้ฉันจะใส่ เอ่อนี่ก็ใส่ผักไปนะครับใส่ผักไปแล้วใส่ผักไปแล้วใส่ผักไปแล้วนี่นะครับ นี่นะครับเราก็ใส่ไปเรื่อยๆครับ เอาผักที่ เอ่อสุกยากหน่อยใส่ไปก่อนนะครับเราจะใส่ยังไงก็ได้นะครับนี่ ครับก็ตามด้วยเอ่อผมตามด้วยเอ่อ กวางตุ้งดีกว่านะครับ กวางตุ้ง กวางตุ้งไป ครับ ด้วยผักบุ้งนะครับผักบุ้งผักบุ้งครับเออไปแล้วครับ นี่ผักบุ้งครับเรา เรามีผักบุ้งจีนอยู่ในตู้เย็นนะครับถ้าเก็บไว้เดี๋ยวก็ไม่สดนะครับเราก็ควร นำมาแกงรวมเลยครับนี่คือ ผักบุ้งชุดสุดท้ายครับหนึ่งหม้อพอดีครับ ผักบุ้งสิบบาทอย่างละสิบบาทสิบบาทนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรา เอ่อเคี่ยวผักรวมให้ อ่อนๆก่อนนะครับ นุ่มๆก่อนแล้วก็ เอ่อสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเติมด้วยนี่ครับมะเขือเทศ ปลาอะไรสักอย่างดอลลี่อะไรนะกุ้ง นะ อืมดูนะครับก็ เราก็ ปลาสักหน่อยนะครับแล้วก็ แล้วก็ น้ำ ปลาร้าต้มสุก นะครับน้ำปลาร้าต้มสุก เออพองามครับพองามพองามนะครับ ปลาร้าต้มสุก เออ น้ำปลาร้าต้มสุก น้ำตาลตะก้อนหนึ่ง อ่าเป็นน้ำตาล มะพร้าวไปน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายก็ได้นะครับ นี่ก็เหลือครับในตู้เย็นนะครับนี่ครับ เอาละครับ เดี๋ยวนะครับนี่ เคี่ยวไปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอีกทีเราก็จะเสร็จแล้วครับแล้วก็ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ ชิมก่อน โอเคครับ แซ่บละ เปรี้ยวเค็มหวาน เดี๋ยวจะออกหวานด้วยเนื้อ กุ้งเดี๋ยวเนื้อปลาครับเดี๋ยวเราชมอีกทีอีกทีครับเดี๋ยวขออนุญาต โอเคนะครับ เราก็ ผักนุ่มแล้วนะฮะ ผักนุ่มแล้ว นะครับ นุ่มแล้ว ก็ตามด้วยนี่เลย เนื้อปลา เนื้อปลา ปลาอะไรนะครับ นะครับปลาครับ ก็ เอ่อ นะครับ เนื้อปลา นะครับ เราก็มีเนื้ออีกเนื้อหนึ่งครับ เนื้อกุ้ง เป็นไงครับ อ้าว ยังเหลืออีกชิ้นหนึ่งครับ เออ รอเขาเดือดเสร็จเราปรุงกันรสกันครับ โอเคครับ เออ เดี๋ยวดูครับ เราก็ต้องดูความหวานของเนื้อปลากับเนื้อกุ้งครับ นะครับ มันก็จะทำให้รสของแกงส้มกลมกล่อมนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ น้ำจะข้นขึ้นมาเลยนะครับ ถ้ารู้สึกว่า เอ่อ ความหวานก็เติมได้ครับ แต่ผมว่าน่าจะ เอ่อ กลมกล่อมแล้วนะครับ มันจะมีน้ำหวานจากผัก น้ำหวานจากเนื้อปลา แล้วก็เนื้อกุ้ง นะครับ ลองนะ โอ้โฮ เยี่ยมเลยครับ เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ปิดฝาอีกทีครับ แล้วก็ เรียบร้อยแล้วครับ โอเคนะครับ แล้วก็ นัวๆแล้วนะครับ นัวๆแล้วก็นั่นคือ เนื้อปลาเนื้อกุ้งสุกแล้วนะครับ โอ้โฮ อันนี้จะมาลอง นะฮะ ลองดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เนื้อ เห็นเนื้อ เนื้อกุ้งนะฮะ เนื้อปลา นะ เนื้อกุ้ง เนื้อปลา เนื้อปลา เนื้อกุ้ง นี่ฮะ เราก็หั่น หั่นกุ้ง หั่นน้ำปลา อ่ะ ลองดูครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายนี้นะ สุดท้ายนี้ก็ปลาด้วยนะ เอาด้วย ปลาด้วยนะ ปลาด้วยนะครับ ขอปลาด้วย กุ้งด้วย ผักด้วยนะครับ โอ้โฮ ร้อนครับ สุกแล้วครับ แล้วพอใส่ปลากุ้งไปเลยนะครับ มันจะกลิ่นแบบ หวานนำนิดๆ หวานจากเนื้อปลากุ้ง แล้วก็มีเปรี้ยว มีเค็มนะ แล้ว แล้วก็กลิ่นแกงส้มมาเลยนะครับ โอ้โฮ สุดยอดครับ ลองทำดูนะครับ ผักเหลือในตู้เย็น